น้าน้าเขาเรียกปลาอะไร
อันนี้เหรอ
กระรอกแดงไหม
เออใช่ไหม
ใช่ไหม
คุ้นๆอยู่
กระรอกแดงหรือตาหวานที่เขาเรียกกันนะนะ
อืมอืมอืมตาหวาน
โอ้สายใหญ่นะเนี่ยนี่ครับน้าบอยโดนเยอะครับ น้าบอยบอกมีไซส์มีไซส์
อุ้ย
อุ้ยไอ้ซาก
ตัวอะไรไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนซีเลยอะ
ตัวอะไรไม่รู้อะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปล่อยเบนนะครับปล่อยเบนหน่อย
ปล่อยแล้ว มันยกขึ้นได้เลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย วานหน่อยครับ หลุดไหมครับเนี่ย โอ้ย
โอ้ยสายสวยเลยครับ
สวยไหมครับ โอ้ตัวอะไรเนี่ย
โอ้ย
มันคืออะไร
มันคืออินทรีครับ
มันคืออะไรอินทรีเหรอ
ใช่ครับ
โอ้อินทรีที่เขากินกันนะนะ
ใช่ครับ
เหรอ
น้าบอยโชว์ผลงานหน่อยครับผม
โอ้โห มันคืออะไรเนี่ย โหนี่ครับแต้มแรกครับอินทรีครับ
แต้มแรกก็เปิดสวยเลยครับนี่
เรียกว่าฟุกดีกว่าอย่าเรียกฝีมือเลย
<laughs> ไอดีเลยครับนี่
โอ้โหแจ๋วเลยนะ โอ้ย
สวยมากสวยมากของผมสายคาดพอดีนะกำลังต่อสายเลย
โอ้ เหรอนี่ลองตีดูเผื่อมีอีกนะเผื่อมีฝูงนะโอ้ยแจ๋วเลยนี่ได้
มีครับมีครับ
อร่อยเลย
โห